สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถ ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้าน แต่งงาน ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ตึงตึงนะ ละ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  ละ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  ทีปูตาดูปาตะเป ทีพีดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ นะดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุกนะประจำในวัน พฤหัสบดีที่ 30 ธันวาคม 2564 นะแรม12 ค่ำเดือน 1 ปีฉลู ในวันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ คุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเละๆนะ ก็สามารถที่จะทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆนะ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ อาจารย์จะได้ตรงกันในดวงชะตานะ แต่ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะทยอยหน่อยแล้วก็รอหน่อยนะ <laughs> ทำไม่ทันเอาคำนวณนู่นคำนวณนี่ไป โอ้ยเยอะแยะหมดเลย กว่าจะเสร็จเลยนะ อันนี้นะครับเดี๋ยว จะมาพูดถึง ในเรื่องของความฝันกันก่อน นะเมื่อกี้ คอมมัน แวบๆแวบๆเกิดอะไรขึ้นนะ นี่คงไม่มีปัญหามานะ ถ้าเสียงหายไปนี่ยุ่งเลยนะเนี่ย อันนี้สำหรับผู้ที่ฝันในแรม 12 ค่ำ ความฝันในแรม 12 ค่ำเนี่ยเป็นความฝันที่บอกข่าวดีสำหรับอนาคตของผู้ฝันเอง นะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นฝันให้ดีเข้าไว้เป็นมงคลนะอย่าไปคิดมากต่อสิ่งใด นะครับที่มาช้าเนี่ยมันดีกว่าไม่มา <laughs> ตอนแรกดูวันพฤหัสแล้วเลยทำรูปปกของพฤหัสถูกไหม ทำไปแล้วเอ้า <laughs> นึกขึ้นได้เฮ้ย ลอตเตอรี่ออกวันนี้ดีกว่าแม่ดูว่า เปลี่ยนใหม่ทำปกใหม่อีกโอ้ยยุ่งวุ่นวายหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะ นะให้มีความสุขคิดสิ่งใดสมหวังในความปรารถนาในทุกประการ วันนี้ขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนเนี่ยนะ ถูกลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1แจ็คพอตกันทุกๆคนเลยนะเห็น เขาบอกว่าจะมีลอตเตอรี่80 บาทใช่ไหม ก็มีคนมาถามอาจารย์ อา <laughs> จารย์80 บาทหาได้ที่ไหนอ่ะ <laughs> ไม่รู้ แหม อาจารย์แค่คำนวณเลขบอกคุณเป็นแนวทางแค่นั้นเอง นะบางทีก็ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างแล้วแต่นะ คือถ้าคุณจะไปซื้อลอตเตอรี่นะ มันจะมีคนแก่ๆหรือว่าดูแบบอายุมากนะ หรืออาจจะบางคนก็อาจจะดูแบบ ลึกลับซับซ้อนหรืออาจจะเป็นคนที่พิกลพิการอะไรเงี้ยนะ ช่วงดึกเย็นแล้วเขาขายแล้วเหลืออยู่แผงอยู่ใบนึงใบสองใบนะ แหม่มันเป็นช่วงที่น่าซื้อซะเหลือเกินใช่ไหม รางวัลที่หนึ่งไม่มีใครเอา <laughs> เชื่อว่าซื้อ มาซื้อทันทีปั๊บนะ พอซื้อไปปุ๊บ ผ่านไปสักระยะหนึ่งคนที่เดินผ่านต่อเอาเฮ้ยมาจากไหนวะ <laughs> เดินเหลือใบสองใบอีกแม่ มาจากเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์วิธีใช่ไหม แต่มันก็มีจริงๆนะบางคนที่แบบเขาไม่ได้แบบอะไรเขาขายไม่หมดอะเหลืออยู่ใบสองใบเนี่ยบางทีเขาก็หากินอย่างสุจริตใช่ไหม ช่วยซื้อหน่อยบางคนที่บางทีมันก็อาจจะเป็นโชคของคุณนะ ที่คุณจะได้ไป นะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน นะครับอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของการใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันนี้นะครับก็ วันพฤหัสเป็นสวัสดีมาก สาหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษาตัดหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีที่คุณจะมีโชคลาภนะ เห็นข่าวสารบ้านเมืองต่างๆนะคน ใจชั่วไปทำลายพระอย่างงู้นอย่างนี้นะ มันทุเรศอ่ะมันแหมไม่อยากจะพูดนะวันนี้ต้องพูดแต่ในสิ่งที่ดีนะเพราะฉะนั้นกรรมใดใครก่อตามกรรมนั้นคุณก็รับไปแล้วกัน นะครับบอกได้เลยคุณตายไปเนี่ยคุณได้เป็นเปรตก่อน กรรมคุณหนักหนาสาหัสมากนะ คำชมมันไม่มีเลยไปอาจารย์ไปดูในคอมเมนต์นะโอ้มีแต่คนเขาด่า แหมจริงๆเลย อันนี้นะถอนจะขอถอนนะต้องพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆเข้าไว้ในวันนี้มีความสุข นะต้องมีแต่สิ่งที่ดีอย่างเดียวเลยนะครับอาจารย์ได้ทำคลิปพิเศษแล้วนะ ตัวเลขนะปี 2565 เนี่ยระหว่าง 12 ราศีและ 12 ปีนักษัตร นะครับคุณก็ไปดูได้ ในคลิปเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะคุณก็กดไปดูเอานะก็ไปเลือกดูหน่อยนึง นะครับว่าตัวเลขในปี 65 นี้ตัวเลขอะไรซึ่งจะ มาแรงมาเด่นแล้วมาตลอดทั้งปีจะออกบ่อยที่สุด นะคุณก็ไปเสี่ยงโชคเอาไปเลือกเอาว่าเลขนี้เลขนี้คุณก็ลองเอาละกัน ของแต่ละคนนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึง มาเสี่ยง CMC ประจำวันกันก่อนเลยนะครับ CMC ประจำในวันนี้นะเดี๋ยวให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะครับนะกระดิ่งเนี้ยถ้าสั่นปั๊บสิ่งที่คุณคิด จะสมหวัง นะครับก็ขอให้คุณสมหวังในวันนี้ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1กันทุกๆคนเลยนะครับ เป้งแหมเบาเกินไป เป้ง <laughs> โอ้ยมันดึกแล้วนะ โกเราก็ต้องคนเรามันก็ต้องมีความเกรงอกเกรงใจกันบ้างอะนะใช่ไหมไม่ใช่ว่า <laughs> ทำอะไรแบบแหมเอาแต่ใจตัวเองก็ไม่ถูกใช่ไหม ถ้าเช้านี่แหมใส่ให้เต็มที่เลย อันนี้ได้ใบที่74นะครับโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยหากคิดทำการใดก็แล้วแต่ควรดูช่วงเวลาที่เหมาะสม นะทำในสิ่งที่ถูกต้องซื่อสัตย์ยุติธรรม นะครับชีวิตคุณจะมีความราบรื่นนะมีคนเห็นบอกว่าอาจารย์ทำไม รูป Metaverse YouTube ของอาจารย์เนี่ยนะ รูปการ์ตูนเนี่ยนะของอาจารย์เนี่ยมีพระจันทร์ขึ้นเสี้ยวอยู่บนหน้าผากด้วย ฮะอาจารย์มีพระจันทร์ขึ้นเสี้ยวอยู่บนหน้าผากเหรอไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงอาจารย์เนี่ยเป็นคนติดซีรีส์ นะชอบดูเปาบุญจิ้นทุกตอนเลยคุณรู้ไหม นะดูเปาบุญจิ้นจนเปาบุญจิ้นนี่ขึ้นหัวสมองอ่ะคิดดูเป็นไง นะคำคมอะไรต่างๆมีเยอะแยะ หลักธรรมคำสอนที่เปาบุญจิ้นบอกอาจารย์ก็ไปโพสต์ไว้ให้คุณก็ไปอ่าน นะอย่างเช่นตัวอย่างนะเบื้องบนเป็นธรรมเบื้องล่างภักดีประชาเป็นสุขก็มาจากเปาบุญจิ้นนี่แหละ <laughs> เป็นคติเตือนใจอะนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทำให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้ ต่อมาสิ่งที่คุณคาดหวังขึ้นอยู่กับความตั้งใจของคุณนะครับ ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็ถือว่าความรักจิตใจคุณจะต้องมั่นคงนะ คือบางทีคุณอาจจะมีความมัวเมาหลงไหลทำให้คุณเนี่ยเข้าใจคนรักผิด นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสตินะครับ ก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ธุรกิจการค้าการขายของท่าน ในช่วงนี้ ควรหมั่นหาช่องทางโอกาสอยู่เสมอ จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาในเรื่องของการสมัครงานนะ ถ้าท่านกำลังหางานทำอยู่นะครับ คุณก็ต้องรอไปสักระยะหนึ่งนะ มีโอกาสได้งานทำในด้านของคะแนนสอบการแข่งขันของคุณในวันนี้เนี่ยคุณจะต้องตั้งใจให้มากยิ่งขึ้น จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมา ในด้านของ สุขภาพของคุณเนี่ยนะดวงชะตาด้านสุขภาพเนี่ย อาการเจ็บป่วยที่คุณเป็นอยู่นี้เนี่ยนะถ้าคุณรักษาไม่ถูกวิธีเนี่ยอาการมันจะทรุดลงนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลรักษาให้ดีขึ้น ถ้าคุณไปหาหมอเนี่ยหมอคนนี้แบบโอ๊ยตรวจแล้ว ไม่อาการไม่ดีขึ้นเลย ก็อย่างที่บอกไงดาวพฤหัสบดีคุณเสียเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาริมรณวินาศ นะครับ ให้คุณอาจจะต้องหาหมอมากกว่าหนึ่งหมออย่างเช่นคุณหาหมอหัวโตแล้วคุณอาจจะต้องไปหาแพทย์หญิงจังกึมอีกทีนึง นะให้เขาฝังเข็ม นะหรือผ่าไส้ปลา <laughs> ดูมาแหมดูจำได้หมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตรวจท่านนิดนึงนะอย่างเช่นราศีกุมเนี่ยนะมีคนมาดูดวงกับอาจารย์เนี่ยนะลัคนาราศีกุมเขาบอกว่า เดือนหน้าเนี่ยมกราเนี่ยก็มีเกณฑ์ต้องผ่าตัด ราศีกุมผ่าได้ไหม พฤหัสบดีทับผ่าได้อยู่แล้วแต่เฉพาะคุณเท่านั้น เพราะพฤหัสบดีคุณเป็นกาลากินีจร ดวงคุณจะดีก็ต้องหลังวันเกิดกุมภามีนาประมาณนี้ไปก่อน นะแต่ถ้าคุณจะผ่าก็ไปผ่าได้ไม่มีปัญหาแต่สิ่งที่สำคัญเลยคุณจะต้องบอกหมอให้ดีนะหมอ ขึ้นอยู่กับหมอแล้วนะหมอต้องเลย <laughs> ดวงหนูตอนนี้ดีนะแต่อยู่ที่หมอนะ <laughs> หมอต้องมีสตินะคุณต้องไปบอกหมอนะหมอต้องมีสตินะพาหนูให้ดีๆนะขึ้นอยู่กับหมอนะ คุณจะต้องหาเครื่องมืออะไรขึ้นมันครบๆหน่อยนะให้มันดีๆหมอต้องมีสตินอนให้เต็มนอนให้อิ่มๆหน่อยนะ อันนี้ บอกไปแล้วนะ โรคที่พึงระวังบอกไปยังเนี่ยก็จะมีเกี่ยวข้องกับ กระเพาะอาหารลำไส้โรคทางช่องปากแล้วก็หลอดอาหารนะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะ อันนี้ เดี๋ยวจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับฉะนั้นดวงในวันนี้เนี่ยสีที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดี สีที่ดีประจำวันก็มีส้มเขียวฟ้าแดง แล้วก็สีขาว สีที่ดีสุดก็คือสีแดงนะครับ บานเย็นได้อัญมณีก็คือทองคำ นะอัญมณีก็คือทองคำแล้วก็ สีที่รองลงมาก็คือสี เขียวได้ ขาวได้เหลืองได้นะอัญมณีคือทองคำ วันนี้คุณใส่ทองคำติดตัวเข้าไว้ก่อนเลยดีที่สุดนะครับ ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันออก เฉียงเหนือและทิศใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะ ในดวงชะตานะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงดาวในวันนี้ ก็คุณก็ ดูตามบนหน้าจอที่อาจารย์ได้ขึ้นไหมคุณเห็นไหมพระจันทร์ยิ้มถูกไหม พระจันทร์ยิ้มก็ปลอดโปร่งไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอเหลาเอี้ยปอหัวปอหอตัวทางตัวทางตัวทาง ขอให้รวยกันทุกๆคนเนี่ยก่อนปีใหม่นะถ้าใครมีโชคลาภถูกลอตเตอรี่แล้วก็มาแบ่งบ้างนะ <laughs> อย่าไปซื้อรถบังคับอย่าไปซื้อรถบังคับ อันนี้ เดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องของโชคลาภกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นพูดโชคลาภอย่างเดียวนะ วันนี้เริ่มชาวลัคนาราศีเมษนะครับไว้ให้ใส่สีแดงนะชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภทางด้านการเงินเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะขอให้คุณโชคดีแล้วกัน นะครับของคุณก็จะมีเลขนำโชคก็5 6 4 7ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ต่อมาชาวราศีพฤษภอย่างที่บอกชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะ คุณจะเป็นโต้โผ ไม่ใช่โต้โผเดี๋ยวพูดมันต้องเป็นหลักต้องบอกว่าเป็นหลัก ดวงคุณเนี่ยนะเลขจะมาจากความฝันส่วนหนึ่งนะครับ แล้วของคุณก็จะมี980แล้วก็467นะอย่าลืมนะครับ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยอย่างที่บอกนะว่า ลาภะคุณเป็นอริเนี่ยโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณอาจจะ เสี่ยงน้อยหน่อยหรืออาจจะหยุดไว้ก่อนในช่วงนี้ก็ได้ นะครับดวงคุณก็มีเลข0นะ คุณอาจจะเอา0คุณไปจับคู่กับอะไรก็ได้1 ถึง 9 อันนี้ก็แล้วแต่ไม่ใช่แล้วคุณจะซื้อลอตเตอรี่ถูกไหม คุณจะซื้อลอตเตอรี่0 ถึง 9แล้วคุณเลือกเอาแล้วกันเอาที่ดีที่สุดใช่ไหมวันนี้เลข1เลข1เป็นสีคุณอาจจะ01ก็ได้10ก็ได้แล้วแต่คุณนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศี กรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยถือว่าคุณจะมีโชคลาภ ครับโชคลาภนั้นเนี่ยจะไปตกอยู่กับคู่ครองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดวงคุณให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พญานาคจะดีนะครับตัวเลขของคุณเนี่ยก็จะมี2 9 3 9 8 9 2 8 8 3 2 3นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวราศีสิงห์ สิงห์เนี่ยลาภะก็เป็นอารินะครับเพราะไม่ควรเสี่ยงโชคมากนักเอาธรรมดาซื้อลอตเตอรี่ใบ2ใบก็พอแล้ว ของคุณก็จะมี1มี2 1 3 1 2 3นะครับในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ราศีกันเนี่ยดวงคุณจะต้องเดินทางไปแสวงหาโชคลาภถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับ คือดวงชะตาบางคนเนี่ยที่มาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยนะ ถ้าคุณอยู่กับที่โชคลาภการงานทุกสิ่งทุกอย่างจะมาหาคุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปถวิลหาใดๆ จะดีที่สุดนะครับ ไม่เหมือนกับชาวราศีกันจะต้องเดินทางไป ถึงจะได้ลาภ นะครับหรือบางคนบอกโอ๊ย ถ้าไม่ไปแล้วถ้าฉันไม่ไปแล้วจะมีไหมเนี่ยงานเงินโชคลาภ ถ้าคุณไปเนี่ยจะไม่ดีไปแล้วมันจะไม่ได้อะไรแต่ถ้าคุณอยู่กับที่ สิ่งต่างๆลาภต่างๆผลประโยชน์งานเงินนู่นนั่นจะมาหาคุณเอง ไม่ต้องไปถวิลหานะครับคุณก็ทำให้ของทำงานของคุณเนี่ยให้ดีที่สุด นะ ของชาวราศีกันก็จะมี6 4 7นะครับต่อมาตุล ลัคนาราศีตุลเนี่ยนะแหมหลายคนคิดมาก โอ้ยปีหน้า ราหูเล็งดีไม่ดีกลัวงี้ ดวงแตกดวง ใครแตกอ่ะมากี่รอบแตกยัง <laughs> อย่างที่อาจารย์ได้บอกเสมอนะว่า ขออย่างเดียวขออย่างเดียวดาวทุกดวงอย่าเสีย เสียหมายถึงเป็นการากินีครับ เพราะฉะนั้นถ้าดาวมาเนี่ยไม่เสียให้คุณทำใจซิมเหลียงเลี้ยงไว้โอเคไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็อย่าลุ่มหลงมัวเมามากจนเกินไป นะครับมีโอกาสมีบุตรมีลูกนะหรือแบบไม่ขัดคือลูกเนี่ยถ้าคุณมีนะ จะไปอยู่ทางฝ่ายคู่ครอง นะครับคือไม่ได้อยู่ติดกับตัวคุณหรอก นะประมาณนี้หรือถ้าคนที่มีครอบครัวแล้ว นะครับหมายถึงคู่คุณเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยก็มีโอกาสมีบุตรมีลูกด้วย ลูกคุณก็อาจจะไปอยู่ทางฝ่ายภรรยาประมาณนี้ถูกทางฝ่ายนู้นนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรขออย่างเดียวอย่าเสียแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้ราศีตุลเนี่ย ก็จะมี5นะเลข5 5 6 5 7 4 5 5 1นะครับต่อมาราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยดวงคุณเนี่ยนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงไม่ค่อยดีนะ หรือคุณอาจจะได้เลขจากความฝันก็ได้ <coughs> เลขจากความฝันน่ะคุณก็ฝันเลขอะไรก็เลขนั้นหรือคุณดูเพื่อนน่ะ เอ๊ะเขาเล่นอะไรกัน <laughs> ก็เท่านั้นแหละ ต่อมาชาวราศีธนู ราศีธนูถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภด้านการเงินเป็นส่วนใหญ่นะครับ ของคุณจะมีศูนย์อยู่ปุตตะ นะครับก็อย่างที่บอกอะศูนย์คุณเอาไปจับคู่อะไรก็ได้ อาจจะเป็น01 02นะหรือคุณอาจจะ31 23 52นะ ต่อมาราศีมังกร ชาวราศีมังกรถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีคนช่วยเหลือให้คุณได้รับเงินเป็นกอบเป็นหลักเป็นกำ นะครับ ของคุณก็จะมี 9832 นะ ต่อมาชาวราศีกุม ราศีกุมเนี่ยถือว่าคนรักคู่ครองหรือคู่สัญญาจะนำโชคลาภมาให้ เพราะฉะนั้นเลข1เนี่ยจะนำโชคให้คุณอยู่แล้ว นะครับ คุณอาจจะ 51 ประมาณนี้ 5115 นะ แล้วก็ 674 นะครับ ให้คุณไปจับคู่เอา ต่อมาราศีมีนนะชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะได้โชคลาภเป็นกอบเป็นกำอยู่แล้ว ราศีมีนนะครับ ไม่ควรซื้อตัวเลขเก่าๆนะ ให้เอาตัวเลขใหม่ๆนะครับ ของคุณก็จะมี 46 76 47 แล้วก็ให้เชื่อมั่นในเส้นลางสังหรณ์ของคุณเข้าไว้ดีสุดนะ แล้วก็ให้ระวังเลข5นะครับ ระวังเลข5นะ <coughs> โอเค นี่ครบแล้วนะ เลขนำโชคทั้ง 12 ราศี เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ให้คุณเลือกนะครับ สั้นๆ ชึบใบที่1นะครับ <coughs> ชึบใบที่2ชึบใบที่3โอเคให้เวลา10วินะเริ่มเจ๊งโง่สาสิงโง่ฉิบเปิดประจับคนที่รับไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ผมครับ2เหรียญนะถือว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการบริหารจัดการ ได้เป็นอย่างดีนะครับการเงินก็หมุนเงินเก่งนะในเรื่องของความรักก็อาจจะไม่ค่อยได้พบเจอกันนะแต่ในที่สุดก็มีโอกาสได้เจอกันนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่2ที่คุณได้ปั๊บ ราชินีถือไม้เท้าการงานดีประสบผลความสำเร็จการเงินคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบใช้เงินในการแก้ไขปัญหานะครับ ส่วนในเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่ดีเหมือนกันในเรื่องของความรักนะถ้าคุณได้เข้าสังคม ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ปั๊บ10ไม้เท้าเพราะฉะนั้นการงานคุณจะเยอะ นะครับในดวงชะตาเนี่ยการงานดีนะครับการเงินก็มันมีการเงินคุณดีอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีเวลาไปใช้จ่ายไง ส่วนในเรื่องของความรักคุณก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคนรักคู่ครองมากมายนักใช่ไหม ก็ถือว่าดีนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง12ราศีไม่ว่าคุณซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรที่มือคุณนะ อันนั้นน่ะคือรางวัลที่1สาธุขอให้คุณถูกแล้วกันนะครับ พุทธสังมิณชาลิติพระศิวลีเถระพระอรหังสัพพะลาภังประสิทธิเต สาธุนะขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนโชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แจ็คพอตในวันนี้รวยตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปเลยนะครับและสิ่งที่สำคัญคุณจำไว้นะ วันสุดท้ายของปี 31 เรียกว่าวันละรวย เรียกว่าวันละรวย นะอย่าวันสิ้นปีวันสุดท้ายของปีมันฟังแล้วมันเศร้าฟังแล้วมันโอ้จะไปถึงจุดจบวันสุดท้ายของโลกแล้วเหรอ ไม่เอาคุณจำไหมถ้าอะไรซึ่งเป็นสิ่งที่สุดท้าย นะสุดท้ายอะไรก็แล้วแต่ ให้เป็นละรวยเข้าไว้นะถือว่ารู้กันประมาณนี้นะวันเริ่มต้น1ของปีนะครับ1มกราคมคือวันมหาละรวย ให้เรียกตามนี้ดีกว่าเป็นมงคล นะครับ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ